สวัสดีค่ะ ชื่อธีรดานะคะ ชื่อเล่นชื่อดาดาค่ะ ก็วันนี้มาทำผมที่ร้าน Star Tree ค่ะ แล้วก็วันนี้สิ่งที่ทำคือจะมีสปาเพริม์นะคะ จะมีทำสีอิตาลี แล้วก็จะมีนาโนมิกซ์ค่ะ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะทำเป็นสปาจอยโก้ สปาจอยโก้เนี่ยเราจะนอนทำบนเตียงสระเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขั้นตอนง่ายมาก วันนี้สุดท้ายกลับไปเนี่ยได้ผมทรงนี้นะคะ ก็สุดท้ายพี่ดาวเขาจะเอาตัวส่องอะค่ะมาส่องผมเรา เนื่องจากว่าเราวันนี้เราทำสปาเพริม์คือดัดผม ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำให้มัน firm ยิ่งขึ้นนะคะ ก็ผมก็จะอยู่ทรงเป็นทรงนี้ อย่างไรแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองแวะมาที่นี่นะคะ ร้าน Star Tree ค่ะ อยู่คลอง 4 ลำลูกกานะคะ มากันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในร้าน หรือการดูแลเอาใจใส่สุดยอดมากๆ อยู่ที่นี่ 3 ปีแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my